ดูดวงชาวราศีสิงห์ ไปพูดอะไรไว้ งูดำถึงตามไม่เลิก ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง อำนาจบารมีวาสนา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตารับทรัพย์เป็นเศรษฐีเงินล้าน แปลว่าต้องไปบนอะไรไว้แน่ แล้วได้นะไม่บอก งูดำถึงตามไม่เลิกหรือบอกกล่าวเล่าสิบกับงูดำไว้ คิดให้ดีไต่ตองให้ดีนะครับ แล้วรีบไปแก้ซะ โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเปิดถูกมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนา ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเปิดทางสว่างให้แก่ท่าน ครับงูดำเปิดทางสว่างให้แก่ท่านก็ได้ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค นะครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสที่ดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยอำนาจบารมีวาสนา ครับผมมีดดาบปัก นะครับลงมากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผม คนบางคนที่มีลักษณะลักษณะเขาเรียกว่าคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคชะตาราชสีห์มานอนซบตักแล้วด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งมีดดาบ นะผมท่านจะได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ เอาผมไฮพิเทศเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด พระราชานั่งบนบัลลังก์ถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา ปัญหาต่างๆของท่านตกตำแหน่งยาจกก็แปลว่าเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆไม่ได้รุนแรงอะไร ในมีการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะครับแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาในชะตาชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบนบานศาลกล่าวบอกกล่าว จะต้องสู้กับใครบางคนก็ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวต่างๆเข้ามาช่วยเหลือค้ำชูหนุนนำโชคชะตา หนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายการที่ท่านนะครับมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา เอาท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอตกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนา ครับผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านได้มุ่งตรงไปข้างหน้า มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือถ้วยทองโอกาสทอง โอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล และวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค การที่ท่านได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะผมเอาจริงเอาจังนะครับหนี้สินต่างๆ นะผมแค่นี้ยังหนักไม่พออีกหรือยังไง นะผมรายได้ของท่านจะตกตำแหน่งสูงพิเศษเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมานะผมการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นงานใหม่จะบังเกิด ชะตาชีวิตรับทรัพย์ เอาโชคชะตาของท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบ ครับนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจนได้เป็นที่หนึ่ง แล้วผมสามเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่ง The World รับแสงสว่าง The World ส่องแสงมา ท่านจะได้ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้ท่านนอนไม่หลับ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับ The Moon บังเกิด ชะตาชีวิตสับสนหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไป เอาการที่ท่านมองการไกลถึงอนาคตท่านอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐาน เปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนแปรผันทำให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์ชีวิตดีขึ้น นะครับผมการที่ใครบางคนทำให้ท่านกระวนกระวายกระสับกระส่ายเกี่ยวกับเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้ามีดดาบปักตรงกลางใจ ท่านจะต้องมีเกณฑ์ชะตาตัดสินใจอะไรบางอย่าง อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังอย่างทันทีทันใด นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี นะครับข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว จิตใจที่ฮึกเหิมจิตใจที่ตั้งขึ้นถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าตัวท่านพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะกล้าได้กล้าเสียพร้อมที่จะต่อสู้กับใครบางคนถึงขั้นเขาเรียกว่าแตกหักฟ้าผ่า The Tower แตกหักแตกแขนงแยกย้าย โชคชะตาของท่านถ้าท่านเจอเรื่องร้ายเขาเรียกว่าแตกแยกย้ายแล้วจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่า นะครับไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตจะแช่มชื่นราบรื่นนะครับพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรือง จะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตา โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ในช่วงนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ นะครับผมรับฟังดูดวงชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ต่อกันยาวๆนะครับ
ชาวราศีสิงห์เป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความเป็นผู้นำ โดยธรรมชาติ และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้อื่นพวกเขามักจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมีความคิดสร้างสรรค์และชอบเป็นจุดสนใจของผู้คนรอบข้างชาวสิงห์มีความภาคภูมิใจในตัวเอง และมักจะแสดงออกถึงความสามารถของตนอย่างเปิดเผย นอกจากนี้ชาวสิงห์ยังมีความซื่อสัตย์มีน้ำใจ และมีความจงรักภักดีต่อคนใกล้ชิด พวกเขามีความกล้าหาญและไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างไรก็ตามชาวสิงห์อาจจะมีความหยิ่งทะนงและอ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ได้ง่ายพวกเขาชอบได้รับการยอมรับและชื่นชม และอาจรู้สึกไม่พอใจเมื่อไม่ได้รับความสนใจที่ต้องการ ชาวราศีสิงห์มีดวงอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนซึ่งส่งผลให้พวกเขามีความมั่นใจมีพลังงานสูง และมีความเป็นผู้นำดวงอาทิตย์ยังเสริมให้ชาวสิงห์มีความคิดสร้างสรรค์และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้อื่นนอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวอุปราชของราศีสิงห์ยังส่งเสริมให้ชาวสิงห์มีโชคลาภและมีมุมมองที่กว้างไกล ในเดือนนี้ดวงของชาวราศีสิงห์ จะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งโคจรผ่านราศีเมษส่งผลให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการขยายขอบเขต และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในขณะเดียวกันดาวอังคารซึ่งโคจรผ่านราศีมีนจะส่งผลให้ชาวสิงห์มีพลังงานและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และความเป็นผู้นำในที่ทำงานอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมให้คุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและกล้าที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญหรือได้รับโอกาสในการนำทีม ดาวอังคารจะเสริมให้คุณมีพลังงานและความกระตือรือร้น ในการทำงานคุณอาจจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเสร็จสิ้นงานที่ค้างคาได้ในเวลาอันรวดเร็วอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้นำไปสู่ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน สำหรับชาวสิงห์ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานคุณอาจจะพบกับโอกาส ที่น่าสนใจในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการสื่อสารหรืองานสร้างสรรค์ความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะเป็นจุดแข็งในการสร้างความประทับใจให้กับผู้สัมภาษณ์ ด้านการเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะพบกับโอกาสทางการเงิน ที่น่าสนใจอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีอาจจะนำมาซึ่งโชคลาภหรือรายได้พิเศษคุณอาจจะได้รับข้อเสนอในการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนดีหรือพบกับช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ อย่างไรก็ตามดาวอังคารอาจจะทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย หรือตัดสินใจลงทุนอย่างหุนหันพลันแล่น ดังนั้นควรระมัดระวังและพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว และสร้างความมั่นคง ทางการเงินคุณอาจจะได้รับคำแนะนำ ที่มีประโยชน์จากผู้เชี่ยวชาญหรือพบกับวิธีการใหม่ๆในการจัดการเงินการสร้างสมดุลระหว่างการใช้จ่ายเพื่อความสุขในปัจจุบันและการออมเพื่ออนาคตจะเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการการเงินของคุณในเดือนนี้ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมให้คุณมีความกระตือรือร้นและสนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะพบว่าตัวเองมีความสนใจในหัวข้อหรือสาขาวิชาที่ท้าทายมากขึ้น ดาวอังคารจะช่วยเสริมสร้างความมุ่งมั่นและพลังงานในการเรียนคุณอาจจะสามารถทำงาน ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้นำไปสู่การทำงานแบบลวกๆหรือขาดความละเอียดรอบคอบ นอกจากนี้คุณอาจจะมีโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขัน ทางวิชาการ หรือกิจกรรมนอกหลักสูตร ที่จะช่วยพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำของคุณอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในชั้นเรียนเพราะนี่คือจุดแข็งของชาวราศีสิงห์ความมั่นใจและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณโดดเด่นในหมู่เพื่อนร่วมชั้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีอาจจะนำมาซึ่งโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มยอดขายคุณอาจจะพบกับลูกค้าใหม่ๆ หรือช่องทางการขายที่น่าสนใจ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหากคุณใช้เสน่ห์ และความสามารถในการสื่อสารของคุณในการดึงดูดลูกค้าการนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณอย่างสร้างสรรค์และน่าสนใจจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก ช่วงกลางเดือนอาจจะมีความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้นเช่นการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นหรือปัญหาในการจัดการสต็อกสินค้าแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความเป็นผู้นำ และความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณ ช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะกลับมาดีขึ้น โดยเฉพาะหากคุณได้ปรับปรุงกลยุทธ์ทางธุรกิจของคุณการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการให้บริการที่โดดเด่น จะเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มยอดขายและสร้างความภักดีของลูกค้าในระยะยาว เกณฑ์การเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมีโอกาสในการเดินทางทั้งเพื่อธุรกิจ และการพักผ่อนอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีความกระตือรือร้นในการสำรวจสถานที่ใหม่ๆ และเปิดรับประสบการณ์ที่แตกต่าง สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจคุณอาจจะได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการประชุมหรือสัมมนาที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยขยายเครือข่ายและเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของคุณการเดินทางครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งการตกลงทางธุรกิจที่สำคัญหรือการร่วมมือที่น่าสนใจ ความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมธุรกิจ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนนี้แบบลัคนา สำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้ดวงชะตาโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมีพลัง และความมั่นใจสูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ด้านทั่วไป ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีสิงห์กำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้คุณมีพลังและความมั่นใจในตัวเองสูงคุณจะรู้สึกกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำของคุณ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่กำลังโคจรย้อน อาจทำให้เกิดความล่าช้าหรืออุปสรรคบางประการโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับความเป็นไปของสถานการณ์แต่ขอให้อดทน และใช้สติเพราะสิ่งต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีในช่วงปลายเดือน ด้านการเงิน ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานหนักหรือจากโครงการพิเศษคุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัสที่น่าพอใจอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือของขวัญที่มีค่าแต่ก็ไม่ควรประมาทยังคงต้องบริหารการเงินอย่างมีวินัย และระมัดระวังควรวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการลงทุนที่มั่นคง ด้านการงาน การงานมีแนวโน้มก้าวหน้าอย่างชัดเจน โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือความเป็นผู้นำคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการทำงานร่วมกับผู้อื่น อาจมีความขัดแย้งหรือการแข่งขันเกิดขึ้นได้ควรใช้ความสุขุม และพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น การทำงานเป็นทีมและการสร้างพันธมิตรจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้พบกับตำแหน่งงาน ที่น่าสนใจควรแสดงความสามารถและความมั่นใจของคุณออกมาอย่างเต็มที่ในการสัมภาษณ์งาน ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคู่รักในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่อาจมีความท้าทายบ้าง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกว่า ต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคู่ของคุณในบางเรื่อง การสื่อสารอย่างเปิดใจและจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พยายามรับฟังความต้องการและความรู้สึกของอีกฝ่าย และหาทางออกร่วมกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน เช่นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้น ช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจมีโอกาสได้รับข่าวดีหรือของขวัญพิเศษจากคู่ของคุณ คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ พยายามควบคุมอารมณ์ และลดความเย่อหยิ่ง ลงให้ความสำคัญกับการรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายการแสดงความรักและความเอาใจใส่การกระทำเล็กๆน้อยๆจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด ชาวราศีสิงห์ที่โสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้ โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม คุณจะมีเสน่ห์และความมั่นใจมากขึ้นดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง อย่างไรก็ตามควรระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปหรือการหลงเชื่อคำหวานง่ายๆ ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจผูกมัดความสัมพันธ์สำหรับคนที่กำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความรู้จักกันลึกซึ้งขึ้น อาจมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ควรค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ควรเร่งรัดจนเกินไป คำแนะนำสำหรับคนโสด เปิดใจให้กว้างและกล้าที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่ก็ควรระมัดระวังในการเลือกคบหาให้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด การพัฒนาตนเอง และทำในสิ่งที่รักจะช่วยเพิ่มเสน่ห์และดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายกันเข้ามาในชีวิต โดยสรุปเดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีดวงโดยรวมที่ดีมีพลังและโอกาสในการก้าวหน้าในหลายด้านทั้งการงานและความสัมพันธ์แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการควบคุมอารมณ์ และการสื่อสารการใช้สติและความอดทน จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคและคว้าโอกาสดีๆได้ควรใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตนเองและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเพื่อวางรากฐานสำหรับความสำเร็จในอนาคตการรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจในตนเอง และการเปิดใจรับฟังผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและความสุขของในเดือนนี้